โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมโรมันนะครับสิงโต วี ซี ครับผมยังไงก็รบกวนฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะ เรามีกิจกรรมแจกกันนะครับนะ วันนี้เรามาอยู่กันในอังกอร์นะครับนะ โอเค มากันอยู่ในเกมใหม่นะครับอืม มา อยู่ในของส่วนของ PG แล้วเนาะจัดไปครับ ยาวๆเลยครับผม มีทุนที่ สองพัน นะ ผมเดินเบรที่ สามสิบ แล้วทุกคนนะ มาดูกันมามาแล้วครับผมนี่คือตัวเด็ดนะครับ แต่ว่าผมไม่ไม่อินกับมันสักเท่าไหร่เลยนะ มันมันเข้ายากนะทุกคนนะ แต่ว่าทุกครั้งที่หมุนน่ะคือเราเหมือนเราได้ free spin นะเพราะเราไม่เสียเครดิตเนาะตอนที่หมุนนะฮะ ก็ถือว่าดีนะถือว่าลุ้นๆไปนะครับได้ลุ้นๆไปนะครับ แล้วก็มันจะมีตัวคูณเพิ่มขึ้นให้เราด้วยทุกครั้งนะ ก็ถือว่าเป็นสิทธิพิเศษไปนะครับ เอามาอีกครับผม ได้ต่อตัวคูณก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนะ มาดิ มาดิ มีอีกไหมล่ะ ถ้ามันเข้าแถวแบบแถวหนึ่งสองสามเรียงกันเนี่ยคือไม่จะเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดมากเลยนะทุกคนนะ โอ้ยมาอีกแล้ว วะ เนี่ยแถวไหนก็ได้อีกแถวหนึ่งอะแถวหนึ่งแถวสองก็ได้เอ้ยแถวแถวหนึ่งหรือแถวสามก็ได้ ถ้ามาอีกแถวหนึ่งอะคือโอเคเลยครับทุกคน มาค่อนข้างบ่อยนะไอตัวฟีเจอร์พิเศษนะครับเนี่ยเห็นไหมมาอีกแล้ว แต่ว่ามันมันเข้ายากหน่อยๆนะ อืม มาอีกครับ เฮ้ย อุ้ยแล้วคูณสิบเจ็ดไปแล้ว คือตอนนี้ถ้าเข้านะ บอกเลยว่า สุดเลยอ่ะ โอ้ โหไม่เข้าไอ้ชิปปลาหมึก โอ้เสียดาย โอ้แต่แต่ละดอกนี่ก็เป็นร้อยเป็นร้อยเลยนะทุกคนนะ เลิกเลยครับกำไรอีกแล้วทุกคน โอเค โอเคก็ พอเลยนะครับทุกคนครับโอเคถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันกันไว้ด้วยนะครับนะเรามีกิจกรรมแจกนะครับนะอ่ะมาอีกแล้วเห็นไหม โอเคเดี๋ยวจบตรงนี้นะผมไปเลยดีกว่านะครับเนาะ ยังไงรบกวนฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะใครที่สนใจผมแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้แล้วนะครับ ไปแล้วครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย